ใครจะไปใครจะอยู่กับเทพศักดิ์สิทธิ์จะยืนหนึ่งได้อีกหรือไม่ประเภทในเรือในสายเอแต่ว่าทีในตอนนี้ผ่านบัวขาวก็บอกว่าไม่ยอมว่าอยากจะได้คะแนนจากเทพศักดิ์สิทธิ์เมื่ออยากได้จะทำยังไงลงผายแบบเต็มแรงแสงมาเลยแสงได้แสงมาเทพศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่าไม่ยอมว่าเที่ยวนี้เพราะว่ายอมไปเพื่อสองเท้าดีกว่าคุกเข่าให้ศัตรูพี่น้องจากบ้านกระสังเอาเลยเริ่มจะห้ำหันกันมาที่นี่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาผายต่อไปท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์เจอกับท่านผู้ใหญ่อุภาสจันจักรใครจะทักก่อนกันเริ่มจะบนเบียดบี้จี้มาแล้ว
มาดูดีๆครับท่านผู้ชมร้อยเอ็ดเจอกับศรีสะเกษคู่นี้ไม่มีการลดลาวาสอกแล้วใส่กันมาแบบเลยเด้อเอาเลยเอาเลยวะใส่กันมาหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใครจะอยู่ใครจะไปใส่กันมาแบบคุยกันไม่ลงตัวนะคู่นี้ใครจะอยู่ใครจะไปจับตาดูดีครับท่านผู้ชมจะไม่มีการลดลาวาสอกแล้วตอนนี้ใส่กันมาแบบจะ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 แล้วจ้า
ตอนนี้ว่าผ่านบัวขาวค่อนข้างจะเหนื่อยและหอยโรยแรงไปบ้างแล้วแต่ไม่แน่นะไม่แน่น่าจะออมไว้ก่อนก็ได้แต่ที่แน่ๆเทพศักดิ์สิทธิ์ไม่ยอมอ่อนข้อพยายามเบียดชิงนี้มาพยายามเบียดชิงนี้มาอ้าวพี่น้องดูด้วยตาเปล่าไม่ทำมาแล้วเริ่มชิงหนีกันนะชิงหนีกันผ่านบัวขาวเริ่มเสด็จเริ่มบิดเริ่มดิ้นเริ่มสะดีสะดิ่งมาแล้วจ้า
เอาเลยเอาแล้วว่าตอนนี้เทพศักดิ์สิทธิ์พยายามฉีกตัวหนีไปประมาณหนึ่งลำเรือเทพศักดิ์สิทธิ์ หนีออกมาหนีได้หนีมาผ่านบัวขาวบนตีขี่ตามมาบนตีขี่ตามมาพยายามใส่ศอกขอกอดขอหอมแก้มแต่เมื่อลานี้ไม่ยอมเลิกลาไปไหนไม่รู้ผ่านบัวขาวแม่เสือสาวจากบ้านหุยแม่เสือสาวจากบ้านหุยคนรวยจากบ้านหุยบีมาบีมาบีมาและสุดท้ายก็
รั่วเข้าเส้นชัย เชิญครับปิวระบองลงระบาลำเดียวเลยนะครับ เพื่อประหยัดเวลา พลังทอง อยู่ชมรมกล้องเพชรวารินเชิญครับที่จุดก่อนฮะ
ครับในการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่ 22 นะครับระหว่าง คำปิว ศักดิ์สิทธิ์กับผ่านบัวขาว แล้วก็เป็นเรือ เทพศักดิ์สิทธิ์เป็นฝ่ายชนะ แล้วก็ที่ 22 ก็คำปิวครับคำปิวรองลง ลอยลงมาเลยครับ